ตอนนี้อ่านแบกวะ
คุณ
มันมาปิด
เอารัวผิดเอ้ยถูกแล้วเล่นได้ทำไม
บทกันภาษาไทยกู
ไอ้ตรงแมปอะเขาแมปแรกๆอะเขาได้
กลัว ตอนนั้นกลัวรูนยาโสมา
มาปิด
อ๋อ
ผิดกูยังแบกเลย
เหรอ
ถึงจะแพ้ก็เถอะ
ตัวกู
ถึงจะแพ้เถอะแต่กูก็แบก
เออ
ไม่ใช่มานายแล้ว
เออได้กูแพ้ก็
เฮ้ย skin นี้มันเท่ว่ะวลีบวยอ่ะกูจะชมมึงทำเพี้ยอะไรกูก็มี
ทวิตมึงอนนท์อยู่ได้ไม่เกิน2 วันหรอกคำสบถเยอะจัดลบออกไอ้สัตว์
ก็โดนปิดไปเลย
เจอกู ผมจะพยายา
ไม่หรอกมันไม่ใช่ YouTube ทวิตมันอันนี้ทวิตมัน
มไม่พูดแล้วกันนะครับดูไม่ใช่ผมสุดๆเลยนะ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ตันผมสิตัน
จะทำได้ไหม
ตุ้มขอไม่ ขอปั่นเราเลื่อนหน่อยดิ อย่าทำหนู
เพื่อนกูเล่นรอว่ะ
มันรู้สึกว่าตัวรู้สึกว่าตัวกูจะแพ้รู้สึก
บูลิแบร์มันเทพ top lane อยู่ระดับหนึ่งอะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็ชนะได้อยู่
เฮ้ยพลาดคลิป โอ้เชิต โอ้โห
แต่นี้นนท์จะเริ่มเปิดเสียงซ่าให้ทุกคนได้ยินว่าบ้านกูซ่ามาก
ใช่ปลากูซ่ายิ่งกว่าโซดา
เออ ใครเข้ามาก็ต้องเสร็จ
เล่นยังไงให้แพ้นี่แหละครับเล่นอย่างนี้อะไรวะปกติเล่นเล็กมันจะพิ้วนะ
ก็บอกแล้วเล่น top ไปแต่พูดผีปีศาจแต่จะไปเล่นกันเด็ก
ยังแกง
เจอวอลลีบวยเข้าไปทีโดนตันเคแม่งร้องเอ๋งเลย
ผมเล่นเจสผมยังไม่เล่นเลนกลางเลย
เลน
เลนบนแม่งเถื่อนเกิน
มีแค่ชั้นเท่านั้นแหละที่อยู่เลนบนได้ โว้ holy crap มึงแฟดดึงกูเลยเหรอไอ้ที่นี่
โดนแก๊งก็ง่ายตัวแก้ทางก็เยอะ
เรียบร้อย
ไม่นะ
ผมไม่เคยปล่อยคุณรอดแน่นอนเพราะว่าเขาไม่มีมานาจะเทรดผมไงล่ะ
ใช่กูก็ไม่มีมานาเหมือนกัน
ใช่มึงเพราะมึงไม่ใช่มานาครับพี่ เหี้ยตลกกับกูวะเนี่ย
มาเป็น
เอ็ง
ไอ้นี่
เคสหรือเปล่า
จะฟาร์มอีกเหรอวะ
หายอ่ะ
กูกลัวมึงตายมากเลยอะกูส่งกำลังใจให้มึงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย สู้สู้อัน
รักนะสาม
ขอส่งกำลังใจ
สู้สู้ สู้สู้อัน
รักนะ 3,000
สู้สู้อันสู้สู้ออกอะไรวะ
จบแล้วป่าความเข้มของป่ากูหมดกันนี้ลีซินกูไม่ยอมไว้หนวดก็งี้แหละ
เออไม่เหมือนฟุก
ไม่เข้มอะ
สปอนเซอร์เป็น
ไลฟ์แล้วน่ารำคาญใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไปเลย
น้ำลึก <laughs> เสียงซะเดี๋ยวสิรอไมค์ดีๆก่อนใจเย็นเดี๋ยวก็เอามาให้แล้วแป๊บเดียว
เสียงแม่งซ่าแสบหูน่ารำคาญมากไอ้เหี้ย
จะแซวอะไรหนาวไอ้สัสที่ไมค์มึงช็อตมึงยังไม่แซวนะ
เอาหายแล้วเขาเรียกว่า
มันเป็นช่วง
หายเพราะใครกันนะ
แก้ไขทันทีเว้ย
หายเพราะใครกันนะ
เขาเรียกว่าแก้ไขทันทีเว้ย
บารมีเมียไอ้สัตว์อย่า
เมียผมอะครับไม่ใช่เมียคุณนี่
ใช่หรือเปล่าคิดดีๆใช่หรือเปล่าคิดดีๆเมียมึงหรือเปล่า
เมียคุณทำได้แบบเมียผมปะล่ะครับ เมียผมสามารถทำได้เลย
ใช่หรือเปล่าคิดดีๆ
เมียผมสามารถแก้ไขได้เลย
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเสียงอยู่ดีเสียงหายว่ะเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับคุณยังอยู่ไหมครับคุณเมทัศน์ฮัลโหล
บอกว่าเมียผมสามารถแก้ไขได้เลยเมียคุณทำได้เปล่า
สามารถแก้ไขอะไร
แก้ไขนี่ไงสัตว์
เอาป่ะ
เออนะครับนะครับ
ไม่บอกเอาด้วย
ผีวะเนี่ย
เอาเอาแต่มึงเดินไปนู่นแล้ว
คอม เหมือนดอกไม้
เอาแต่มึงเดินไปนู่นอะไรวอลลีแบร์จะเอาอะไรกูนักหนาตายแล้วเหี้ยกูเนี่ยร้องไห้แงแงแล้วกูเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหกูโดนแก๊งเอาอันช่วยหน่อยอันจ๋า
โอ้ซินด้ารัด เอ้ยไม่ใช่เซนด้าลิซันด้า1,200,000
ปาสนุกเวฟคูมันไปจิงเหลน
เพื่อนร่วมทีมดีแล้ว
แค่เล่นบ่อยหรือเปล่าเหมือนไอ้อาร์มเงี้ย
แม่งเป็นอะไรที่
ไม่หรอก
แก๊งบ่อยจังเป็นที่อะไร
เอาอีกแล้ว คุณเป็นอะไรกับผมครับเนี่ย
อะไร
คนเราไม่สามารถเล่นบ่อยได้ขนาดนั้นหรอกถ้าใจมันไม่รัก
อืมใช่ รักจริงไม่ได้หลอก
รักเลยนะขอบอก
โอเคสวยเฮ้ยป่าที่ดี
อาติก
โอ้ my god โอเคยืมมอบแล้วกัน
อะไรเป็นพลาสติกใช่ไหม
ขอบคุณมากที่เพิ่งบอกหายขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่อยู่ทุกวันนะป๋า
เฮ้ยกูเพิ่งบอกไปก็กูเพิ่งเข้าเลนเมื่อกี้
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณมากครับ
กูเพิ่งเข้าเลนเมื่อกี้กูเข้าเลนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลยอะ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้เลยใช่ไหมเมื่อกี้เลยใช่ไหมเมื่อตะกี้เลยใช่ไหม
เออแบบฉับพลันมาก
เมื่อตะกี้
แบบฉับพลันเลย ไอ้เหี้ย
เมื่อตะกี้เลยใช่ไหม
เฮ้ยโอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันแก๊งได้แก๊งดีอย่างชอบ
โรม โรมกรุงโรมใหญ่ดีนะ
เดินไม่ทั่วเลย
อุ้ยโอ้โหนามิโยนฟองโดนแบบ 100% ใครสักกำลังตายแบบ 200% ทำไมมันเลือดลดวะเสียงลง
เจอเมนติอยู่ปะ มีอยู่วะแป๊บนึงกำลังลงไป
มานาไม่พอมานาไม่พอมานาไม่พอ
อีกนิดนึงก็พอแล้วมัน100 เดียวเองอ่านแก๊งเลยอ่านแก๊งเลยอ่านมันเห็นกูแล้ว
พร้อมแล้ว
กูลงไปไม่ได้
ไม่รับมันหน่อยเหรอไม่รับมันหน่อย
อ่ะก็กูเดินมาตรงเนี้ยกูเดินมาตั้งนานแล้วแล้วอ่านมันดองดองดองอยู่
แล้วก็ไม่เข้ากันนะ
ก็อ่านมันไม่อ่านมันโอ้ยอ่านกูโดนแก๊งตรงเนี้ยอ่านจ๋าอ่านเอ้ยอยู่ไหม
ไอ้เนี่ย
แม่งเหมือนตอนเล่นควีน
มีไอ้กูบอกมาอ่านเรียบร้อยอ่านกูตาย
แต่ยังอย่าดูถูกลีซินโนหนึ่งผมอย่าคุณ
กูบอกแล้วว่ามัน อยู่กลางแม่น้ำ
อย่าบังอาจ คุณโอ๊ย อะไรครับ
อะไรโอ๊ยโอ๊ยอะไรมึงไปดูเขา
อะไรครับอะไรของคุณครับอะไรของคุณครับอะไรของคุณครับครึ่งหลอดเท่ากัน แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วเสียงมึงหาย
แล้วยังไงดี
แล้วกูกำลังขึ้นไป
สวยจะมาดีสวย
ระวังตาย มาแล้ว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 สตันได้ไหมสตันจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้
โอ้ยเหี้ย หมดพอดี
นะฮะคุณจิตดีนะฮะ
สิไอเลดหมดพอดีได้ปะ เอ้
โอ้โหคุณจิตดีนะฮะจังหวะนี้ฮะ
ย main top lane
กูมาคิวมัน
ทำไมเรื่องมือ
อะไร
นี่ไปอันนี้ขึ้นไป
ครับ
เลซินบอกให้ติ๊กเลซินติ๊กไก่ไก่ขึ้นมาไก่ไก่ไก่ขึ้นมา
เอจินบอกว่าไอ้นี่ขึ้นไอ้ใครวะใครขึ้นวะ
ไก่มันติ๊กไก่อยู่นี่ไงไก่เดินขึ้นไปอ่ะ
ไก่ไก่ขึ้น ไก่เดินมาแกงกู
เนี่ย เล็งเล็งเป้าหมายเนี่ยไก่เลือด 43%เนี่ย
40% จะเติมเปอร์เซ็นต์น้ำเหี้ยเปอร์เซ็นต์เลยวะเพื่อนเปอร์เซ็นต์เลย เอาดิ ยังไงโดนรวบลีซินกูพยายามจะซุกเตะออกไปโดน passive ตีตาย
มันไม่เป็นตั้งแต่แรกวะ
โดน passive ตีตาย passive แดน่ะไม่ธรรมดาเพราะว่าใส่ไข่ดาวมาด้วย
ทำไมมันยืนอยู่เลนกลางบ่อยรัวจังวะ กูจะไม่ไปเลนไหนเลยใช่ไหม
เกมนี้มัน League of R O อุ้ย
กูไปเลนไหนก็ต้องยืนอยู่เลนนั้นนะเนาะ
บรุมกุมกำอู้ DY Sunderer แล้วเหรอของเร็วจังนี่ขนาดมันโดนฆ่าเนี่ย
ซันดีวายซันเดเล่
DY Tsundere DY Tsundere มันออก DY Tsundere
อ๋อ
เอาไหมนะ
ตี75เร็วดิ
เร็วใช่ไหม
เมื่อกี้มีคนดูอยู่5,000 ล้านคนเลยนะเว้ยแต่ว่าแม่งสงสัยแบบไอ้นนท์แม่ง
เร็ว โอ้เดี๋ยว
เบาหวานเนี่ยมันก็เลยออกไปหมดเลย
ไอ้ปื้มเหรอได้ยินเสียงไอ้ปื้มปื้มเฮ้ย
อืม
เสียงสุดจะรอเราของปื้มยังไงล่ะ
อย่าอย่าอย่า
เอาละครับอ่านจะแกงอะรับแกงเพิ่มด้วยพี่ รับแกงเพิ่มด้วยนี่มันจะได้กูเหรอใจคอมันจะโหดเหี้ยมเกินไปไหมใจคอมันจะเอามาหิดเกินไปแล้วมันจะได้เค เอาแล้วไง โอ้โห
สวย
จะตายแล้วกู ชิบหายแล้ว
ไม่หวัง
อืม
ไดนาแม่ง02อ่ะ ไอ้2002ว่ะ
ใครจะไปช่วยบนได้วะเนะ
มึงมาช่วยกูหน่อยเดี๋ยวเพิ่ม
หืมช่วยอะไรวะคนละเกมกันปะ
กูเอาปากพังงาบพังงาบแล้วเพิ่มมาช่วยหน่อยมึงอาจจะงงว่าทำไมแพ้
โอ้
กูเจอไดนา
แต่บอกว่าไม่อยากเล่นยาโซโอะไม่ใช่หรอ
ที่มีเซตถือขี่คอมาด้วย
My God ไม่อยากไล่ตามเลยเช็ดเถอะ ก็เพราะว่าทุกทีที่ฉันกอดเธอไว้ฉันแค่เหงาปัดเลือดได้ ไม่อยากให้เธอต้องปวดร้าวโอ้ โอ้โหมาอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูเพิ่งเข้าเลนเมื่อกี้เองจริงๆจริงๆจริงๆมันไม่ต้องไปก็ได้นะไอ้แค่นั้นก็ตายอยู่ดีอะไรคือเมาไข่มาอยู่เลนกูวะเนี่ย
เมาไข่ <laughs> เมาไข่ เดินผิดเลนเมาไข่หลังมึงอาจจะมีเซตถือก็ได้นะ
โอ้ ลิซันด้าเก็บสองแน่เลย
ไม่กันแต่แรกวะ
โอ้มันกันไม่ได้
หิวดีนักสมน้ำหน้า
เออหิวดีนักสมน้ำหน้า
กูกันไดนาสกิล ตายตายตาย
มีอัน
ไม่เห็นเพราะว่าคอมมึงเปิดได้จอเดียวเลยมันแหลกขึ้นมาละ เฮ้ยเซตถือมันเลิกแกงกลางแล้วว่ะ
ทำไมครับเนี่ย
ไปแกงล่างแทนอ่านโปรเอาเรดโปร
พอล
มันเป็นสไตล์โปร
<laughs> มันเป็นสไตล์พอลนายต้องมีความ unique กับพอล
มีคนเทเลลงหลังกูว่ะมีคนเทเลลงหลังมีคนแฟดว่ะช่วยกูดิช่วยกู
ร่างไปโหดมาก
ลิฟ
หน่อยครับ
ลิฟไอ้
มีคนเทเลลงหลังแฟดแล้วนะ
ลิฟ เออ
บูริแบร์แฟดแล้วนะ
แล้วทำไม แล้วยังไง แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด
โอ้โหตายตายโอ้โหโอ้โหนอนโอ้โหนอนจมดอก
เยอะจัดเยอะจัด นอนจมดองขี้
ลงไปแดนเหรอ ฮะนี่ไง
นอนจมกองขี้
นี่ครับแป๊บซี่
เศร้าไอ้เหี้ยจะแก๊งอะไรนักหนาวะจะโล
ไม่หรอกหลักกัน
แม่งซับถึงขั้นเดินมาข้างบนเลยอะไรวะ
ซับเดินทุกเลน
<laughs> นี่คือการเล่นของ อัจฉริยะ
ดูเดือดเลือดพล่าน
เอดีน่าจะเอาตัวรอดได้นะมึงรู้สึกให้
เอาตัวรอดได้เด็กแคทลีนมันพุ่งหนีได้อะมันมี
ไม่นะ
skill หนีอะ มันก็เลยบอกมันก็เลยมองว่า
เอาแล้ว เป็นไงโดนใครสั่งกูยิงเป็นอย่างไรอาจจะไป
อย่างเรา
อาจจะไปมานี่
โอ้เคออสเลยกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มานี่ Blade of Chaos เลยหยิบดาบเคโทสขึ้นมาเลยใช่ไหมดาบโซ่คู่ใจ
เดือดออฟเคออสเลย ไอ้นนท์เอาโอ้โหตรงกลางไม่น่าได้ว่ะไม่น่าไหว
มีตี
กระดิโอทำดีแล้ว
มันก็มีเช่นกันนะเด็ก
ไม่ด้วยแน่จริงก็เข้ามาน้องชายเข้ามาปุ๊บตาย นอนแห้ง
แต่บนยังไม่แตกอีกเหรอวะ
ไปปุ๊บกูโดนวอลลีแบร์เซตถือแดน่าแน่ๆโดนเขาเมาไข่ด้วย
โอ้โหเมาไข่ทหารคนนั้นเมาไข่ด้วย
ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
แม่พอใจจะใส่แล้วก็ใส่ไปเถอะ
พี่มึงกิน
ใส่หน้ามึง แม่ใส่หน้ามึง
กระทืบแม่งเลยลูกเหี้ย พูดมากแล้วไอ้อ้วนเอ้ยอะไรเงี้ย
เชื่อ
ใส่แม่งเลยเด็ก ใส่ตัวตัวแม่วะลูก
ใส่ไอ้กิ้งเลย
ตัวตัวของแม่วะลูก
ใส่ไอ้เป็นลูกขนุนเลยเหี้ย
ตบจากทุเรียนมีหนามกลายเป็นลูกขนุนเลย
เก่านักเหรอมึงอะ เก่านักเหรอมึงฮะไอ้เด็กเหี้ยนี่
แม่จับโค้ดไลน์แม่จะโค้ดไลน์
ออกมา
แม่ RKO ใส่
เออ
เอาว่ะเฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ใครสาพยายามที่จะยิงเอา แล้วกูมานี้ได้ไงวะเนี่ย มาดิ ปับปับปับฮึบ
ยิงรัวอยู่สวยงาม
ฮึบ ฮึบ ทำไมเลื่อนไม่เด้งทำไมเลื่อนไม่เด้ง
ไดด้าอันติวืดไดด้าอันติวืด
ทำไมเลื่อนไม่เด้ง
ไดด้าอันติวืดไดด้าอันติวืด
เลื่อนไม่เด้งเลยโอ้ my god นี่กูหมดแต่ดูเขาเนี่ยข้อเสียนะครับข้อเสียของกูเหมือนไอ้เชนเลยว่ะ
ไดด้าอันติวืดว่ะเอาเรื่องว่ะแม่งตาเหล่ มีเตะปะไม่มี
อีกคือเลยอ่ะอีกคืออีกขี้เลย ตาแล้วแต๋วแล้วโอ้ยไดอาน่าไปอีกแล้วอุลตร้าแมน
แต่แล้ว
ตาแล้วแต๋วแล้วอาจารย์แต๋วแล้ว
กูมีคนชื่ออย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาแต๋วแล้วไงเท่งเถิดเทิงอ่ะไม่เคยดูอาจารย์แต๋วแล้วตอน Street Fighter ด้วย นี่เป็นไง Let's go let's go let's go let's go
Boy let's move up
Let's move up <laughs> Let's move up Let's go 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 let's go
โอ้โหเห็นชัดเจนมากตั้งแต่เจ็ดย่านแม่น้ำเจอทีเดียวเชียว
let's go โอ้โหนี่แทงเยอะไปไหนครับเนี่ย ตับ อย่างนั้นเลยนะ
ครับ จานตีหรือไม่ครับผู้หญิงคนนี้ อันตีไปโดนไหมไม่โดนเลยครับผม
โอ้ยไปปั่นไม่ทันว่ะ
โอ้โห กูอันตีแล้วแต่มันสตันกูบูเดแบร์มันจับกูไว้เลยแล้วมันก็
แล้วมันก็ดึงคนมอยมึง
อันติ แบบคุยไม่รู้ แบบคุยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยต้องเบ่งกล้ามโชว์หน่อยกูตายเลยเงี้ย
สวยงามครับโหเอาว่ะเมลีซินได้ถือกำเนิดเบร
ทำอะไรนะ
เนี่ยนะกูหนีมาฟาร์มล่างยังมีคนตามกูอีกใจโหดเหี้ยมจริงๆพวกมึง
เอ้ามึงยังไม่ได้ตายเพียงลำพังไง
ยา เสียงลงด้วย เฮ้ยมีคนตีลุงมาน้ำมาเหนือกระวังระวัง นั่นไงเฮีย ทำไมล่ะกูตันแล้วกูหนี
จริง
เอามึงแน่จริงก็เข้ามาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแน่จริงก็เข้ามาไอ้หนุ่ม
วัด
ไอ้หนุ่มตันไปหนึ่งที สุดกับยอดกันเลยทีเดียวเชียว อาจารย์ยอดเลยครับ
เราเรื่องวิบากกรรมว่ะ
แล้วไม่บากกรรม
ยกให้มาเลย
สวย เก่งจัดจัดแดนหน้าไปดันป้อมเวงเวงเวงเดี๋ยวมึงอยู่เลย
ดันไปดิ ดันไปดิ
โอเควาบกลับ
ว่ามันเอากูนี่แหละดูนะมันจะโบรเคนกูมันจะเดสทรอยกูกลับแล้ววะไปไดด้าไม่ใจเลยวะทำไมแบบลุมนี่มึงเก่งจัง
ไม่มีมูล ทำเล่นไปพี่น้อง พี่นี่แหละ main เนกตัน
ไม่
ไม่น่า main ใช่ไหม
น่าเกิดขึ้นได้
main top lane กู ก่อนที่จะเล่นไม่เล่นป่ากู main top lane นี่แหละ
<laughs> ขำไอ้เหี้ย
ยอดไหม
น่าตลกนะน่าตลก
เป็นเรื่องน่าตลกมาก เป็นเรื่องน่าบอกมาก <laughs> ตัวเบลเลอร์เลยเหมือนหมีเลยว่ะ
พี่เห็นมันกระโดดไม่หรอวะ
มันกูดาวไปเท่าไหร่แล้ววะ
ตัวใหญ่เหมือนหมีเลยดูดิ
เล่น skill 20เองแป๊บเดียวไม่ได้เร็วขนาดนั้น
มันไม่ใช่เร็วไงเพราะมันคือวอลลีแบนไม่ใช่เร็ว ถ้าเร็วจะเป็นอีกตัวหนึ่งถ้าเร็วจะขี่ม้า
ครับ
เฮ้ยเฮีย เอาก็มาดิโยมก็มาดิโยมก็มาดิโยม
พี่กันก่อนจะเล่นมันก่อน
ระวัง
โอ้กดผิดโทษที
ก็มาดิโยมก็มาดิโยม
อ้าวอ่านอุตส่าห์ปั่นลม
<laughs>
ดูถ้าจะเอาให้ได้
เออ
<laughs> พี่ย้อนเหมือนเดินไปออก
เมื่อกี้ตายกันหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่เกาดิ
<laughs> เออขั้นผมก็เกาดิ
ต้องบอกด้วยเหรอ
ต้องบอกด้วยเหรอต้องรู้ว่าไง
เฮ้ยอ่านต้องเราสองคนแล้วจริง
เฮ้ยเสียงหลง เสียงหลงเลยใช่ไหม
ไปแล้วเหี้ย ไปแล้ว
แต่นะ แต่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 
โทษ I'm sorry ว่ะ
แต่แต่แต่
แค่เราก็ขัดกันเองแล้วอะโหปั่นลมโดนปุ๊บมึงเตะเลยอะโอ้โหแม่งเลย
แต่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 
อยู่ในมุมที่ไม่ดี
คอมโบร
เท่าไหร่
คอมโบ
คอมโบดิบรคอมโบ
คอมโบสิบรคอมโบสิบร
คอมดิบร คอมโบรคอมโบร
คอมโบรคอมโบรเคนนี่
เออภาพมาปั่นลมโดนปุ๊บเตะหนีโอ้โหภาพมาบอกเลย
โอ้
ไปด้วยกันได้
เอาหน้าเพื่อนกูยังเล่นรีซินไม่ช่ำ ใจเย็น แน่ยังมาขโมยของกูอีกมาไหมเปิดกูไหมเซถือยกกูโดน3ตัวตุ้มอยู่นี่แหละกูว่าอยู่นี่แหละอยู่นี่เนี่ยเช็คดิเช็คดิสวิงไป
ขาย
อูอีอูอาอาจริงแทงหัว
มันปื้มอยู่ในโลกวิญญาณนะ
ฮะ
มัน Dead of Realm
อะไรนะป๋า
Realm of Dead ดิ
เลียวออฟเดท
เดทออฟ
เป็นและตาย
มาสู้ในโลกหนึ่งหนึ่งของฉันสิถ้านายแน่จริงนะ
เธอจะเก่งเก่งมาจากไหนไม่เป็นไรกูดึงสแต็ก
โอ้
10%
ทุบตูมทุบตูมทุบตูมอีก
แม่งก็ <laughs> มาแบบมึงลุ่มเหรอ ไม่หรอกกู1-1
ชิบหายแล้วโดนไหมโดนไหมโดนล็อกไหม
โดมินิก
เรียบร้อยแตก
แต่ว่าไปมันเบาใครอยู่เลยนะอ๋ออยู่โลกวิญญาณอยู่ที่เดียวกับฮิคาริมทูริมาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
เดมาเซีย
ไม่ใช่
อยู่เดมาเซียของมอรู้แล้วมอไข่อะ
ไม่ใช่ เมาไข่กันเวทว่ะ
โดนรวบโดนรวบตุ้มตุ้ม
ต้องให้รีเซนเตะก่อนที่มันจะเตะเรา
ตุ้ม ตุ้มเลยตุ้ม
ออกไอ้นี่เลยไอ้ขวานตีกระจายอ่ะแต่ก่อนสมัยก่อนต้องออกตลอดเลยพอออกปุ๊บจะเห็นความแตกต่างเลยมันได้ทั้งกระจายทั้งดูดเลือดแล้วก็ยังแบบว่า
มันจะสามารถสั่งแฮมเบอร์เกอร์ได้แบบได้แฮมเบอร์เกอร์เลย
แต่กับเบอร์เกอร์ได้เหี้ยแล้วเป็นไฟเหรอไอ้สัส
กะเพรา <laughs> คือได้กะเพรา
มึงแต่เบอร์ก็ได้แฮมเบอร์เกอร์ดิมึงจะให้มันได้เหี้ยอะไรล่ะ
เบอร์เกอร์รสข้าวเหนียวลาบอร่อยมากเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบ
แต่เบอร์เกอร์ไม่ได้แฮม
มีด้วยเหรอวะ
มีแต่เบอร์เกอร์ไม่มีแฮม
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบ
<laughs> มีแต่ขนมปังไม่มีแฮม
ไม่แฮม
เบอร์เกอร์เซเว่นอะนะ
เออ ไม่ใช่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 
เซเว่นอะนะ
ไอเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบอร่อย
ที่นี่
เบอร์เกอร์เซเว่นอะนะ
ใช่ที่มันเป็นข้าวเหนียว
มันมีด้วยเหรอเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบซื้อที่ไหนร้านอะไรแม็ก
ไม่ใช่เป็นข้าวเหนียวข้าวเป็นข้าวเหนียวใช่ป่ะเป็นชั้นอ่ะแล้วก็มีไส้ตรงกลางอ่ะไอตรง
หรื อเบอร์ หรือเบอร์เกอร์คิง
เออเป็นลาบ อร่อย
ก็เซเว่นปะล่ะ
ก็เซเว่นกูก็บอกเซเว่น
ไม่เอาอะมันแบบราคามันเป็นย่อมเยาเกินไป
อันนี้นี่มังกรก่อน
โอ้โห
มังกรมังกร
ราคาย่อมเยาเกินไปถูกและดีไม่กิน
ไปกินก็ต้องกินที่มันดีๆสิวะแต่เบอร์เกอร์นะเว้ย
ไม่ถ้ากินจริงๆใช่ป่ะถ้ากินจริงๆนะกูก็ไม่กินหรอก
ต้องกินอันละ100 ล้าน
กินทีหมดตูด <laughs> เฮ้ยเปิดนี่มันจบๆไปดิแม่ง
จากรวยเป็นจน
เออมันแพ้ๆไปได้เพิ่มจะได้มาเล่นสักทีเนี่ย
เออ เปิดนี่มันแพ้ๆไป แม่งขี้เกียจรอเออแล้วกูต้องให้เดินนำหน้าแล้วก็เซตถือยกกูใช่ไหม
เหี้ยเอดีเกือบตาย
เป็นไง AD นำหน้าเลยเป็นไงล่ะ แต่งับเลยนะมึง
กับ
ไม่บอกเอา
ใหม่ละอีกที่เอาเหรอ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  เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหมี
เรียบร้อยเราร้อยโดนบริแบร์โดนบริแบร์มังกรคำราม
โอ้ โอ้มาโอ้ โอ้โห
เสียงลมคำรามเป็นไงแล้ว
ก็คือเก็บงาน
นะโมนะโมตั้งนะโมนะมันโก้จริงๆเอาตั้งนะโมนะมันโก้จริงๆแต่
เสียงนนสั่นลาลัวทำไม มันโกงอย่างนี้
โกงตรงไหนวะ
เออโกงไงวะป้อมบนไม่แตกก็เดียว แต่ป้อมบนเราไม่โดนไถยับที่หว่าโกงไงวะ
ตาหน้าเล่นไทยแม่งเคงเคงคิงคิงขี้ขี่เขา
สักทีไหมอ่ะ
เย่
บริแบร์สักทีไหมอ่ะ
ยังเอาเตะไหมเตะสักอ๋อเตะไปแล้ว เอา
ทำไม่ทันไอ้เหี้ยเลย
เออโซลีเคโท่งแล้วกูเมื่อกี้
ขอเบิร์ดหน่อยเออ
ปั่นเลือดเอ้ยดีมากดีมากมังกรมันหมดแล้วนนท์มังกรมันหมด มังกรมันหมดแล้วนนท์มังกรมันหมดแล้ว
โอ้ย น้ำแตก
ใจเย็น
มีน้ำมีคอยหิวมึงดูมึงดู
เลนบน อ่ะเรียบร้อย
มึงดูกูแพ้แล้วไอ้เหี้ยมึงดู
เออมึงดูดิป้อม มึงแตกป้อมมึงแตกมึงดู
มึงดู
แตก
มึงดูกู นี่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  GGWP ครับ
เกือบ